ฝึกอ่านภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำสระอูกันนะคะ สระอู เขียนอยู่ด้านล่างของพยัญชนะ นักเรียนคิดว่า สระอู มีลักษณะคล้ายพยัญชนะตัวไหนบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คล้ายๆกับตัวบอใบไม้ หรือขอไข่ใช่ไหมคะ นักเรียนลองเขียนสระอูไปพร้อมๆกับครูนะคะ เริ่มจากทำหัวกลมๆ แล้วขีดลงมาด้านล่าง และขีดขึ้นไปข้างบนค่ะ ถูกต้องค่ะ สวยงามมากๆเลย ฝึกอ่านคำสระอู คอ อู อ่านว่าคู งอ อู อ่านว่างู ชอ อู อ่านว่าชู ดอ อู อ่านว่าดู ถอ อู อ่านว่าถู ปอ อู อ่านว่าปู ฟอ อู อ่านว่าฟู พอ อู อ่านว่าภู รอ อู อ่านว่ารู หอ อู อ่านว่าหู กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านคำสระอูตามคุณครู แล้วอัดคลิปวิดีโอมาส่งให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันนะคะ และให้นักเรียนฝึกเขียนคำสระอูลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งลงในกลุ่มภาษาไทยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ